ผลิตมาเพื่อตั้งใจให้ผู้ป่วย ให้ให้ผู้ที่มี ผู้ที่อยากดูแลสุขภาพนะคะคุมในกลุ่มของไขมันความดันน้ำตาลนะคะรวมถึงอยากที่จะ ดูแลเรื่องไตด้วยนะคะตัวนี้ก็ปลอดภัยแล้วก็ทานได้นะคะ ที่บอกชนิดถูกปริมาณถูกคุณก็จะสามารถเขาเรียกว่ามีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ค่ะ อธิบายถึงการทานอีกรอบนึงนะคะอธิบายถึงการทานอีกรอบที่สุขภาพสไตล์ไต้หวันนะ รินขายเป็นหนึ่งร้อยกรัมสองร้อยกรัมสามร้อยกรัมแล้วก็ห้าร้อยกรัมนะคะถ้าเกิดใครสนใจเนี่ย ถ้ายังไม่ฟอกไตนะคะถ้ายังไม่ฟอกไตทานได้วันละ หนึ่งถึงสอง ชิ้นแต่ถ้าฟอกไตแล้วทานได้ หนึ่งถึงสาม ชิ้นนะคะ ก็เป็นคุกกี้สไตล์ไต้หวันที่เราดูแลสูตรให้เหมาะกับคนที่อยากควบคุมเบาควบคุมน้ำตาลนะเบาหวานดีขึ้นอ่ะควบคุมน้ำตาล ไตนะคะแล้วก็คนที่ หาขนมสุขภาพทานนะคะก็แนะนำได้เลยนะคะหนึ่งร้อยกรัมสองร้อยกรัมสามร้อยกรัมห้าร้อยกรัมนะคะซื้อไปฝากเพื่อนซื้อไปทานเองซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะเหมาะมากๆนะคะสำหรับคุกกี้สุขภาพ หลายท่านได้ลอง ตอบโจทย์หลายๆท่านมากๆนะคะที่ ติดขนมแล้วก็ไม่กล้ากินขนมเลยแต่ว่าสามารถที่จะทานคุกกี้สุขภาพของรินได้นะคะใครที่มีอาการคันในผิวแล้วอยากจะลดในเรื่องของเอ่อติดขนมแต่ว่าเราก็อยากอยากที่จะกินอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะแนะนำเลยนะคะคุกกี้สุขภาพสไตล์ไต้หวันนะคะของคุณรินนะคะกดที่ตะกร้าหรือเดี๋ยวรินจะส่งลิงก์ไว้ให้นะคะ สำหรับอาการปัสสาวะเป็นฟองนะคะอาการสุดท้ายอาการปัสสาวะเป็นฟองนะ ปัสสาวะเป็นฟองเนี่ยเกิดจากเซลล์ไตเนี่ยเขาทำงาน ได้ไม่ค่อยดีพอด้วยนะคะก็จะทำให้เกิดอาการปิดปัสสาวะผิดปกติดีกว่าปัสสาวะผิดปกติมันไม่ใช่เป็นฟองอย่างเดียวนะใครที่มีอาการเหล่านี้ สาเหตุเริ่มต้นของไตโรคไตที่มันผิดปกตินะคะก็คือ ปัสสาวะกลางดึกเป็นฟอง มีสีซีดจางนะคะปัสสาวะบ่อยมากกว่าปกติสีเข้มกว่าปกติมีเลือดปนออกมาก็มีปัสสาวะลำบากมีปัญหาในการขับปัสสาวะนี่ก็คือเรื่องของปัสสาวะผิดปกติทั้งหมดเลยนะคะรวมถึงปัสสาวะเป็นฟองเป็นตัวที่จะบอกก่อนแล้วก็โปรตีนรั่วด้วย โปรตีนรั่วนะคะทุกอย่างเลยโปรตีนรั่วนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะส่งผลในเรื่องของไตเสื่อมในระยะ ต่อต่อไปได้นะคะ ดังนั้นถ้าคุณมีอาการเหล่านี้คุณควรจะรู้ในเรื่องของอ่าจริงๆแล้วปัสสาวะเป็นฟองเนี่ยเราก็มันจะค่อยๆดีขึ้นจากการที่เรามีค่าไตที่ดีขึ้นนะคะ หรือถ้าเกิดใครอยาก มีตัวช่วยใดๆนะคะ อยากอยากใช้ตัวช่วยในเรื่องของปัสสาวะเป็นฟองหรือว่าโปรตีนรั่วโปรตีนรั่วดีกว่าใครที่พบว่าไปตรวจแล้วมีโปรตีนรั่วอยากจะมีตัวช่วยดีๆก็สามารถทักรินเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากคุมอาหารนะคะ แนะนำกินอย่างไรให้ไตฟื้นหนึ่งร้อยสี่สิบเมนูที่รินรวบรวมเรียบเรียงมาเป็นอย่างดีนะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้นำความรู้ไปใช้ได้จริงนะคะสองร้อยหน้าด้วยกันนะคะ หนังสือหนาสองร้อยหน้าแล้วก็เป็นสีทั้งหมดค่ะทุกคนนะคะสีสีนะคะสวยงามนะคะ มีสูตรอาหารให้ทำตามได้เลยสำหรับใครที่อยู่ระยะ สาม บี สี่ ห้า นะคะ รินมีบริการนะคะ หลังการขายที่ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดมีคู่มือเล่มนี้แล้วสามารถที่จะปรึกษาพูดคุยเป็นการส่วนตัวนะคะ ตลอดเส้นทางการฟื้นไตของคุณได้เลยนะคะจะบอกว่าข้อมูลความรู้ที่รินมีให้ในนี้นะคะ จะทำให้คุณมีค่าไตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน แล้วก็คำปรึกษาที่มาพูดคุยกับรินนะคะ รินก็เชื่อมั่นว่าคุณจะได้ทั้งข้อมูลที่ถูกต้องได้ทั้งกำลังใจที่ดี แล้วคุณก็จะมีพลังในการที่จะ ดูแลสุขภาพของคุณจนถึงประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือจนไปถึงค่าไตคุณเพิ่มขึ้นนะคะ เดือนไหนวันไหนค่าไตลดลงบ้างเล็กน้อยนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าเอ้ยเอ่อตรงนี้ถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยรินจะพยายามไปหาคำตอบที่ ถูกต้องจากแหล่งที่น่าเชื่อถือที่สุดนะคะ มาบอกคุณนะ ดังนั้นเองมีคู่มือเล่มนี้ไว้ในครอบครองนะคะ ประหนึ่งเหมือนมีเอ่อ กัลยาณมิตรดีๆนะคะ <laughs> เอ่อเหมือนมีรินเนี่ยเข้าไปอยู่ใน ทุก การฟื้นไตของคุณดีกว่า ทุกครั้งที่คุณทานข้าว เอ๊ะ ถูกชนิดหรือเปล่า และปริมาณถูกหรือเปล่า เหมือนที่คุณรินพูดหรือเปล่านะคะ เอ่อ พี่ๆนะคะ หลายๆท่านก็แซวนะคะ บอกว่าจะทานข้าวทีเนี่ย โอ้โห คู่มือเล่มนี้อยู่ในห้องครัวเลยนะคะ แล้วก็จะทานข้าวทีจะต้องนึกว่า อุ้ย ต้องทานแค่หนึ่งถึงหนึ่งทัพพีครึ่งเท่านั้นนะคะ ที่คุณรินบอกไว้ใน เอ่อ การคุยส่วนตัวอย่างเงี้ยนะคะ รินก็จะมี เอ่อการดูแลนะคะ อย่างใกล้ชิดนะ ถ้าพี่ๆอยากจะใกล้ชิด รินก็ใกล้ชิดได้เลยนะคะ ก็คือคุยกันบ่อยมากนะคะ คุยกัน อ่า รินก็มีผู้เชี่ยวชาญนะคะ น้องๆช่วยตอบด้วยนะคะ ก็ใครอยากที่จะมีค่าไตที่ดีขึ้นนะคะ ก็แนะนำคู่มือเล่มนี้เลย ส่วนใครนะคะที่คิดว่า ตัวเองติดขนมคุมน้ำตาลอยู่นะคะ แล้วก็ อยู่ในการไตระยะ สาม สี่ ห้า หรือไตระยะ หนึ่งถึงห้า เนี่ยจริงๆจนไปถึงการฟอกไตแล้ว หรือคนที่เป็นเบาหวานไขมันความดันมองหาขนมนะคะ ที่อยากจะทานแล้วรู้สึกสบายใจนะคะ รินบอกเลยว่าคุกกี้สุขภาพสไตล์ไต้หวันของรินนะคะ หนึ่งชิ้นเนี่ย น้ำตาลต่ำโซเดียมต่ำฟอสฟอรัสต่ำนะคะ แล้วก็ ไม่มีสารกันเสีย ไม่ใส่สารกันเสียนะคะ ส่ง